โดยขอบคุณทางหลวงพี่เด้อหลวงพี่ฝั่งไทยไปเป็นยาคูได้บ้านเฮานั่นเด้อ
ไม่ครู
แม่นบ้านเฮาเอิ้นยาคูผมอยู่ไทยเอิ้นหลวงพี่หรือว่าพระ
โดย
เด้อ
อารมณ์คืน
แม่นหลวงพี่เพิ่นเป็นยาคูหรือว่าเป็นพระนี่แหละ
โดย
เนาะ
ค่ะ ทางก็มาขอบใจหลายๆเด้อทางลุงพีที่ให้ช่วยน้องน้องขอให้ลุงพี
ลองเลย
ลองเอ้ย เออว่าภาษา
ชื่อ ชื่อไอ้คนละหัว
เอา ลองอารมณ์
มันพี่น้องเปิดภาพมามาในคลิปนี้ครับ โอ้ยฝนพี่น้องเลย ตก อยู่พะลานบ่มีฝนกลับมาบ้านเทิมใหญ่ มีฝนพี่น้องเลย โอ้ยเนาะแต่แม่นเพิ่น ทำเอียงอยู่ดีฝนก็ได้ โอ้เนาะ เพิ่นก็ กราบทักทายสวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องที่ เบิดสุขุสู่คนเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวอยู่ต่างประเทศทั้งหมดละ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนองพาเพลินคือเก่าคือเดิม เพิ่มเติมก็ขอขอบคุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องที่ เบิดสุขุทุกคนรวมถึงผู้ใหญ่ใจดีที่ไว้วางใจให้กับทางหนวด มาเป็นสะพานบุญให้ กับน้อง พรคำ ในขณะนี้เนาะ กะ พอดีมีทาง หลวงพี่เนาะอยู่ทางฝั่งไทยพี่น้องเนาะก็คือ เป็นก่อนนะอ่าก่อนนั้นทางเพิ่นก็ได้ซื้อแบ้ให้ทางน้องพันเอ้ยขออภัยน้องพรเนาะพี่น้องเนาะก็ ในงวดนี้ ทางหลวงพี่เพิ่นก็เห็นว่า เอ้า ผลว่น เห็นว่าทั้งน้องพรคำ เป็นคนขยันเนาะพี่น้องเนาะดูมันมันแต่กะ เอ่อ เออจะว่าอย่างไรเนาะ เอาง่ายๆคือเห็นว่าน้องเพิ่นน่ะมีลูกน้อยและลูกกินนมเพิ่นน่ะเนาะ ภาระก็ เพิ่มแน่สักหน่อยเนาะว่าท่านจ้ะบางทีเพิ่นก็เลย ฝากเงินจำนวนหนึ่ง ห้าร้อยบาทพี่น้องมาให้ทางหนวดเป็นสะพานบุญแหละครับกับน้องเพิ่นเพื่อว่าให้ไปซื้อนมเนาะก็ขอบคุณขอบคุณหลายเด้อทางหลวงพี่เด้อค่ะอนุโมทนาบุญเนาะสาธุสาธุสาธุนำเนาะเอาฝนมันตกพี่น้องเฮ้ยโอ้ไป ผมไปก่อน ฝนฝน เฮ้ย สิลองคุบบ่ ซื้อคุบมาให้น้องเพิ่นพี่น้องเพิ่น แต่อยากลองคุบเป็น เฮ้ย เดี๋ยวเบิ่งข้างนอกมันก่อนว่าน้องเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ตอนนี้พี่น้องเอ้ยโอ้ ฝนกำลังเอียงดี ตู้ เดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บแช่นี่ ตัดภาพมาในภาพนี้ เออ เออพี่น้อง ฝนตก ยังตามยังนะ
มามาก้อย
แต่บกล้วย อ่าเธอ
สบายดีด้วย
เลย
ไปยังเป็นอยู่ตาราง
ฮะ
ยังเป็นอยู่เตียงกันนะ
มีเตียงบ่
เลย
เอ้ย เอากล้วยเลย คน กล้วยยังกล้วยทารีวะนี่
เลย
โอ้ เอาบาดนี้เอาเอา เอา ผลกับพ่อผลบาดนี้ เออเฮ้ย เอา
ไปเลยไม่อยาก
เฮ้ยฝนตกจังเลย นี่ไง โอ้ ตรงห้ามเข่าเจ้าแล้ว
เป็นไปแล้ว
ฮะ อ้าวเจ้าเสียยังน่ะ
ได้
หมดแล้วเสียยังไงน่ะ เออ คือบ่เฮ็ดแบบห้อยห้อยเอาบ่คือบ่เฮ็ดแบบห้อยเอา
อะไร
เออเออ โอ้ยเนาะ อืม
จะไม่ยังแม่
เออ
จะแม่
มา มาเทิงพี่มาเทิงพี่
จะไม่ยัง
อืมตามเมียง เออ ไปเทิงพี่ เออเอาขึ้นมามาพี่
ไปดิลูก
เลยเปียกก็ได้ฮะ
เป็นการเป็นว่าเป็นการเป็นการเป็น เปียก
เออเปียกแล้ว
เลย
เออ
ไม่จะโหลโหลเนาะเอาหมดเลย อ่ะอยากดูไหม
แซ่บอยู่บ่มื้อนี้เนาะ หือแซ่บอยู่บ่มื้อนี้ อืม เอา จานไหมจานไหม
เลยสบายดีลุง
เลยเลย เอาให้เจ้ากินก่อน เจ้ากินก่อน เรามังก่อนเจ้าน่ะ เออเนี่ยเราบวงอีก
อะไรพวงไอ้ไปกูกูเลย
น่ะ
ไอ้ได้ ไอ้เลย
ไป
เจ้ามาซื้อเนี่ย เต็มเต็มแล้ว
โอ้มาสิแม่ คนมาสิแม่
เต็มแล้ว
เอากันก้อนเจ้าเอา เบิ่งถ้าเบิ่งก่อนถ้าเบิ่งเจ้ากินก่อนว่าเป็นยังไง
อะไรเนี่ย ยังยังยังเนี่ย
เออ
คือ
ฝนมันตกพี่น้องไอ้จักพี่น้องมันจะได้ยินเสียงหรือบ่ เสียง เพราะว่าลุงหนวดผมมีไม้ใส่ขอขออภัยเด้อพี่น้องแล้วเสียงบ่ค่อยดัง
ฮะ
อืม ไป อืม ฮะ ญาติอย่างนะ อ๋อ
เออน่ะโทรศัพท์มันแล้วคุณว่ามันยังตาย
เป็นไงแอม
ไปแล้วแม่
แอมบ่
เป็นแม่ก็ได้
เอ้ยผู้บ่าวพี่สม เอ้ยผู้บ่าวบ่ อ่า
เจ้าใส่แบน
มาคือ
มันชื่อแล้ว
ผู้บ่าวซื้อแบ่มา หาซื้อแบ่คนอื่นผู้บ่าวสม เป็นไง เป็นได้ตำกล้วยน้องพร พอแซ่บ ตามเคย
ไปตามต่อเลย
เออ
โจ้มันไม่แรง
มวยประเด็ก อ่าก็
น้ำน้ำตาล
ก็คือบ่ซื้อมา
เลี้ยวทางบางยาคุณเปล่าไอ้
เออ ปลาไปอยู่ให้ผู้ แต่เอามาใส่ได้ไหม พากันมาจังโมงน่ะ ฮะ หนึ่งโมง ย่างเอา อ่า
ตกยาน
ย่านยังน่ะ
ใส่ใส่ตัวนี้
โอ้ย มันเป็นยังดอก
ไม่ต้องเจาะไหม
เออแต่มันเจาะแหละ บ่ตาตีตาตั้งว่าจังว่า
เออจะไม่ได้ใส่ว่าว่าเอาขึ้นเลย
อืม
งาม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 จ้าจ้า จ้าจ้าจ้า
เป็นไงน้องพันธุ์
กินมาจะให้แล้ว กินมะขาม
กินมะขาม
ด้วย
เราชาวบ้านเราใส่น้ำตาล
น้ำตาลลายพูด หวาน โอ้
อยาก
อืมบ่เบิดซ้ำบัด เออ ขายบ่ขาดแล้วพรคำต่ำ รู้สึกว่าสีมือตกเลยเนาะ กินบ่แซ่บเลย เอ้ย
อยากจะเอาจะฟันลงฟันลงก่อนยา
จะจุก
เรียนแนว
กันย่างมาติ อืม
เอา
เรา
มาย่างย่างกันไปแน่น่ะ
สองคน
สองคน อืม
รถคือโชว์งานด้วย
โถงาน เอาคือบอกเข่ง
ก็ไม่ได้แก่
มือกระแจ ห้านี่ปะเต้เข่งให้
เลย
เกี่ยวเข้าใจได้ข่าว
เกี่ยวฮอนคุณเราไปแหละเราดงเขาจะกลาง
ขอโทษ บ้านคนๆก็ขอโทษเลยลุง
โพดมองอ้อมๆแบบมันล่มบ่
โดย
อันซุ่มล่มมาแล้วเลย เออ ตกลงแล้วรู้แล้วเอาคัก เฮ้
แล้วแล้ว
เออ
อยู่เลยไม่ยัง
อืมเพิ่งแล้วเพิ่งแล้วไว้ เอาชัดเจนเลย สรุปแล้ว
แล้ว
แล้วเนาะเออ หักแต่ว่ายังหลายบ่บัด
ทำไปมาเอง มือมัน
มือฮือเบิด เอาบ่ฮือบัดจะไปบุญถึงเฮือบัด
ไม่เชื่อ
วันที่ยังลุง
ที่เจ็ด
บ่แม่นวันที่ห้ามื้อนี้
แม่น
วันที่เจ็ดนะ ไม่ถึงวันที่ห้าไปยังไงตะ
มือ
อืม
มือชิบ
ที่เจ็ด
แล้วบ้านน้องมันที่ชิบน้อง จะชม
เอาเพิ่นสิจูจักเนาะแต่ว่าเพิ่นอยู่สวรรค์นั่นวันที่เจ็ดที่แปด
ลุงไปแต่กลางเว้นเนาะ
แม่น
กินแม่ง
ไปแต่กลางเว้นเลยเมื่อ
เมื่อ
เมื่อ
อืม
เออมันถึงกับปะ ฉันปะนางสาวก็เลือก
ไปไปนะลุง
อืม แต่ตอนเช้าวันที่เจ็ด ออกไป ออกไปถ่ายลุงหนวดอยู่ลุงหนวดถ่ายอยู่พระลาน
เอา
ย่างไปสวรรค์ผู้
สีตั้งไงอะสวยชวัง
เออ
กินเลย
เออ
เจอกระจาย
อืม
เคยอยู่
เปลี่ยนไม่ใช่แต่ยังในจุดวันตั้งไงบาสดาวดิ
อืม พาตัวไปอาบน้ำคลอง
ฮะ
อาบน้ำคลองไปบ่
จะให้อาบด้วย
ให้อาบแล้วพระจิหวงน้ำคลองเนาะ
อาบน้ำแล้ว
เอออาบน้ำคลองอาบลองเบิ้งตู่เคยอาบบ่
เอาไปเอาไปอาบไปยัง
บ่ได้
ไม่ได้จะไม่ให้ไป
แต่มันต้องให้อาบ
ไปแล้วอ้าว
ไง หายใจไปก็อาบ
อ่ะอ่ะล้างหน้าล้างตาที่บ่ได้ลุง
โอ้มันบ่ได้พิธีเพิ่นเนาะ
ข้างนอกยานได้น้ำมันลึก
โตตัวสิลงไปไปทั้งหม่องบ่เลิกอาบฮีบมันติ เนาะ เออ
ก็ไปฟัง
เออ
ข้าเห็นข้า ยาน
ใช่น่ะ
ยันยัน
จะเขบ่จะเขกินบ่ เออ
น้องน้อง บอกบอกนะบอกบอกอะไรยังไงดีจะเบอร์คือยัง
เอาก็เอาอันนั้นตะกร้าสบอกสบู่พือไปน้ำเลย
ฮะ
เอากระตาสบู่ไปน้ำ
ไม่ถูก
บ่สู้สบู่ อันบ่สู้อาบน้ำซุมื้อนี่
อ่ะ
สู้
สู้
สู้บ่ อืมนึกว่าบ่สู้นะ
ลุงค่ะทำไปกลางเว้น ลานก็ไปคือกันค่ะแบบกลางคืนลาน
ไปยังเครื่อง เกิดยังขาดเลยค่ะ
เกือบขาด ขาดอีกแล้ว ตัดตีนจะเป็นยังตีนเลย กระโพดโพเดือดคู่
ขาดเลย
อืม
ยังกับเทวดาจริง
อืม
ไม่หัดเดิน
หาหม้อเดือนแทบหายใจนี่
ถ้าเจอแบบคอยเห็นที่หอเดือนด้วยเลย
เออ เขาบอกเกิดมาดาวอ่ะ
กูในไทยกับเราคือกัน
เออ นั่นแหละ จากนั้นขาดตีนเพราะว่าตีนเกิบ
ตอนถามอะไรเป็นไงเมียเปาะสุดบุญ
หลังจริง
อ่า
ผมกัน
ลงไปเอากุ๊บในรถมาเลยไป
ฮะ
กุ๊บ
กุ๊บ
แม่
โอเค
อ่า
เป็นเท่าไหร่
เอาไว้ด้วยแล้วหมูแซ่บอ่ะ
ไม่แบบตรงไหนกัน
อืม <laughs> ยังจะกินไหม เออฮะ
แดดมันฮอนเลย
ฮะ ห่อนดิ
เลย
หันหน้ามาพี่นะบ่เห็นนี่บิดไปชังนี่ เออ
เบื้อง
หันหน้ามาดีนะให้หวยนี่เห็นนี่ คือไปใช่คือ
นี่มันตู
เป็นประตู อืม
เมื่อตามทางมันก็หาหลักลีรถกัน
ใคร ดูนะ
กับน้องพัน
อยากสองคน ไปตู้
มีตัวยังไม่ทันเมื่อ
ยังอยู่วะเดี๋ยวนี้นะ
เลย
ป้าตุ๊ อ่ะลองเลย
ลองเอ้ย
ชื่อชื่อไอ้คนละหัว
เอา อารมณ์ตัวเอา
เอากระซิบใหม่เจ้าเจ้าได้เอา
ไอ้ตัวไหนมัน
ไอ้ต้องกองมึงได้
ลองด้วย
เชื่อใจแต่เอาไปเปิดแต่แต่แต่มันไปเอา ก็กองกอง
โอ้ยตัวเวตัวไหนเจ้า
อ่า
หัวเท่าไหร่นี่ลูก
ฮะ
หัวเท่าไหร่
มาแพ้ก็จับ
หัว หัวซ้ำที่เห็นนี่แหละ
ฮะ
หัวซ้ำที่เห็นนี่แหละ
อันเท่าไหร่
เออ อันนั้นสิบพัน
ตะเบตะเบตัวไหนจะมา
ฮะ เอา แต่ว่า บ่มีกรุ๊ปใส่ป่ะ
เลยใจละลายด้วยขอบใจละลาย
โดยโดย
วัน สบายเนอะ
เออ พอได้กันแดด ยันดำเนาะ เนาะ
ดำมาเก
เออยันยันดำอ่ะ
ยันยังดำแต่มันทอน
อืม อ่าผู้บ่าวสิเบ้
แม่น
ตามคนว่า
เราเป็นพ่อคนแล้ว
ฮะ
เราเป็นพ่อคนแล้ว
เป็นพ่อคนแหละ
โดย
อืม ว่าผู้บ่าวอะ ผู้บ่าวไอ้เนาะ
ก็เป็นอาย
เราเป็นลุงพ่อคน
เป็นรุ่นเดียวกันนะ คนบ้านใด
แล้วจะบอกไปหูจักอย่างเงี้ยเลยว่าไป
ก็ ก็ก็สำคัญนะเด้อผู้ขับรถไปก่อนเด้
อืม
อันนี้ใครคือ
แม่นของกึนะ
อันไหนตัวไหนตัวเบเจอกูเลือกกันตะวันอะกุยตัวแหละเจอ
ตัวแบบก็ตาม
เลือกตัวแหละก็ตัวเบตัวไหนกองกระดาษขับเอ็ดเลยจ้ะ จะจะเกิดทำไมไหม
มึนตึ๊บเลยลุงหน่อย ตะเบินตะเบินไปเลย
ว่าเลือกตัวใดก็ตัวแพ้ตัวนี้แล้วงาม
จับเอาไว้เถอะ
อืม
จับเอาไว้เลย
ช่วงนี้มันเป็น ช่วงคน คนเกี่ยวเข่าคนใส่กรุ๊ปหลายช่วงนี้มันขายดีนะ
เด้อ
ช่วงนี้ มันก็ทางห้างมันขายดี มันทั้งเรือ
ถ้า
ตอนบ้านก็เจ้าได้ขายชามซื้อ
สามหัว อืม
ถ้าพระเจ้าขายอันต้นสี่สิบสองสิบสาม อันละสิบสอง
บ่ อืมโอ้
คือจะตัดเขียนนะคือเขาตัก
เขียนอะไรกัน
ใบเพิ่นน่ะใบยังเฮ็ด
ฮะ
ฮู้จักว่าใบหยัง
เด้อ
ใส่ คดีบลู
อืม
หนังโป๊ด
จะมาเกี่ยวข้าวอะไรใส่กับเอ้ย
บ่ได้ใส่กี้บ่ได้ใส่กุ๊บ
เขาเร็วจนฮ้อนนั่น
แดดมัน
อืม
ฮ้อนแห้งแดดมันนะเขา
ฮ้อนบ่
ในหันลง ทางมันมียานะ
อืม
เขาให้น้องเด็กแล้วเนาะ โบกเรา
เขาให้เจ้าบ่แห้งแล้วบุเข้าไปมุนมุนเข้าไปกุ๊บก็สิขาดพอกุ๊บแหล้ว จักน้ำจักเสียง เนาะ
น้ำบริกา
เดียว
อืมน้ำบรรยากาศเนี่ยลุงหนวดเว้าน้ำที่ห้าน่ะ <laughs> เหงาหนวดว่าลืมลืมสื่อมัน
ยามลือกายยบ
อย่ายุบอย่ายุบอยู่กับไทยนาเนี่ย
อ้าวก็มันก็ไม่คือกัน
ถ้าเฮาเหยียบแล้วมันยุบลง
บ่ อืม อยู่กับไทยนาเด้ กับไทยนาพอเจ้าหลายครับ
ตาย
หลายแล้วมองย่างไปวันนี้บาดแข้งลุงหนวดในอื่น
เลย
ทำทำเข่าเจ้าได้เนาะผลเนาะทำเข่าได้นี่
ว่าจะไปตึก ฮะ เดี๋ยวว่าจะตึกป่ากับอะไรเติม
บริตึกเลย
อะไรนะมาตึก
ทางพอเพิ่นตึกแห่หันในโตนึงในปลาเด้
ปลาดุก เฮ็ดได้กิน
เลย คน
คน ใหญ่บ่ปลา
น้อย
โอ้โหจักคนกินสิพอ
เบิด
เป็นเป็นใจลืมฮะสั่งนะบ่าวเองสิกับผู้ชาย
อืม อืม
ข่อยก็กิน
เจ้าก็กิน เขาพยายามออกไปพุ่นบ่
เด้อ
พยายามไปฮอดสวนติ
เลย
อืม
กับบาวตูน
เขามาแบบเพื่อนเพื่อนเมื่อจ้อยเมื่อป้ากัน อืม ในนุ่มลูกเบิดแล้วบ่
น่ะ
หมดแล้ว
เบิดแล้ว
เลย
อืม
เขาบริไปเกี่ยวเขาก็เอาซื้อ
อืม บ่ได้ไปเยาออกซื้อติ
เลย
เอ้ยเจ้าบ่บอกข่อยแล้วให้ข่อยก็ซื้อมาให้แล้ว อืม ซื้อมาให้ก็บ่แม่นเงินลุงหนวดหรอก <laughs> เงินบ่มีเงิน <laughs> มาหักเงินนำเจ้าเห็นนะ <laughs> <laughs> สิว่าก็ฮักเอาเงินนำโตได้คือเก่าอันนั้นเนาะ
เลย
อืม หากยังบ่ได้ซื้อเลยมื้อนี้ ได้ตัวไปซื้อเองบ่
ถามอื่น
อืม
ไม่เคยไปหาเลยเนาะ
อืม
ที่แปดบุญบุญอยู่ชวัน
เจ็ดที่แปด
ที่เจ็ด ที่แปด
แล้วก็เลิก
แม่น
ยังจังมือยังชอม
วันที่เก้าค่ะพลันชัยนี่
คนที่
ยังชามมือปะ
เก้าวันที่เก้าที่สิบมันอยู่มุกดาหารอยู่ภาคพุ่นบัดฝั่งไทย
อยู่พลานนี่ก็มี
มี
มีวันที่เก้าวันที่สิบเนาะ
อืม อยู
ประมาณที่สิบ
่ ภาคอยู่สวรรค์นี่มีอันนั้นเด้ มีนักร้องไปลงได้เป็นคอนเสิร์ตเด้
โอ้
รู้จักบ่อันว่าคนที่ว่าร้องเพลงอันหยังวะ อ่า นอนนาน้ำอ้ายแน่เด้จักชื่อหยังอ้ายก็บ่ฮู้ เพลงอันเพลงเดียวกับ นอนนาน้ำนอนนาเด้เพลงอิหยังนะ
เออนั่นน่ะ
ก็ลามีคนว่า
พวกกระดองดังจากนั่นนะชื่อแล้วลืมแล้ว
เออเป็นเราเราก็เป็นนักร้องดังอยู่ดอกดอกก็ได้ คือเป็นนอนนาน้ำอ้ายแน่หยังไอ้เนี่ย
เออ <laughs> หลายจุละ
ก็เลยบัง
เว้ย เพลงเพิ่นนั่น หยังวะ
หลายจุละ แสดงนังแสดง
ร้องจักชื่อสังวะ เพลงอันว่า โอ้ยนวดก็บ่ออกคิดบ่ออกสมอยมีอยู่
ไม่ได้
มีนคุยเลียวหั่นน่ะ
โอ้ย อันเพิ่นร้องเพลงนะว่า อิหยังนะนอนนากินข้าวต้มไก่ต้มกานี่
เออ
ก็เลยตารางที่เรา
คือดังคือเข้าใจอยู่ฟังเราเรื่อง
เออ
เป็นไรก็ไม่ได้เบิ่ง
ชื่อ ถ้าเห็นหัดจื้ออยู่ดอกลาวฮะ
อืม ใช่น้องพันธุ์ฮู้บ่ ฮู้เนาะพอฮู้อยู่แต่นึกบ่ออกซื่อเนาะ
โดย
อ่าเราเป็นคนดังเด้ อืมเรา
เลยอยากไปอยากไปเบิ่ง
เออเราเป็นเป็นเป็นคอนเสิร์ต
โดย
วันที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดเพิ่นลงฮะ เป็นคอนเสิร์ตเด้บ่ได้แม่นเป็น คืออยู่พระลานเด้
ลงไปกลางเว้นหรือกลางคืน
อ้าวเอามาเจอ
ได้แต่เจ้าสิไปแล้ว
ถ้าไปกลางเว้นแล้วกลับมา บ้านบ้านก็ไปอยู่ถ้าไปนอนหันบ้านบ่ไปเพราะว่า
อืม
ยันว่านั่น
อืม บ่มีเงินบ่ อืม
เออ
อืม หาเดี๋ยวโตไว้บุญจงเฮือได้จังว่ากันเนาะเดี๋ยว
กดเลย
อ่ะ
เขียน
เอามาทุก คือวะ
คือได้ลุง
คือ คือทหารเดี่ยวเลยเนาะ
ไหนบ่ มาบ่ได้
เออ
บ่โต
อืม ผมได้บาทพี่น้อง แต่สองสามไม่ยังวะเนี่ย
ฮะ
อ่ะของคือวัน
ของก็
ฮะของของตัวว่าตัวนี้
ค่อยค่อยค่อย
เอ อของพัน
เออกูเลือกก็ได้จะจะปนได้อ่ะ ตันดีด่ะ สะพานจะได้
อ่า
ยานบ่ได้ของเราเนี่ย
เอากูน่ะเป็นออนอันเลยเลยกูว่าเจ้าอีกนี่
ตัวว่ากันนะ
คือหาค่ะ
ฮะรู้ใส่ไฟบ่ อ่ะที่ว่าให้ไฟอ่ะ มีสองคน เป็นของไฟอ่ะ
ของเอ้ยพร
อ่าเอาอากะจะไฟน้องเพื่อนพี่น้องก็เป็น เงินทาง หลวงพี่ที่อยู่ทางฝั่งไทย
โอ้ย
เนาะเพิ่นก็ได้ อ่าที่ว่าอยู่ฝั่งไทยได้เห็นว่าน้องพรคำ มีภาระเอาชื่อต้องชื่อนุ่มชื่อหยังให้ลูกกินเนาะ
ยานหนึ่งเจอ
อ่า หลายอย่างนี่ดอกทั้งอันหลวงพี่เพิ่นก็ว่าอ่าพระมาแล้วหนวดประจำบ่ได้เนาะพี่น้องก็มีแต่ว่า ทั้งหลวงพี่เพิ่นก็เลยโอนเงินมาจำนวนห้าร้อยบาทเป็นเงินกีบก็อยู่ สามแสนห้าพันพี่น้องแต่ว่าเนื่องจากว่ามันมีไว้บ่มีทอนหรือว่าเจ้าสิทอนให้ตำรวจบ่ ตำรวจก็เลยให้ สามแสนสามสิบพันกีบเลยพี่น้องเนาะให้ทั้งมอบให้ทั้งน้องเพิ่นเรียบร้อยเด้อเนาะคำนี้ของทั้งน้องเพิ่น
เออทุกคนหลาย
โดยขอบคุณทางหลวงพี่เด้อ หลวงพี่อยู่ฝั่งไทยเป็นยาคูได้บ้านเฮานั่นเด้อ
ไม่โทร
นั่นคือบ้านเฮาเอิ้นยาคูผมอยู่ไทยเอิ้นหลวงพี่หรือว่าพระ
โดย
เด้อ
อารมณ์คืน
แม่นหลวงพี่เพิ่นเป็นยาคูหรือว่าเป็นพระนี่แหละ
เด้อ
เนาะ
ค่ะ ฟังก็มาขอบใจหลายๆเด้อค่ะแม่ครูที่ให้ช่วยน้องน้องขอให้ลงครูสุขภาพแข็งแรงเด้อความเจ็บให้ได้ความไข้ให้มีปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้น ที่สงสารก็ให้หมดคนดำเนินเด้อสาธุ
สา ธุสาธุสาธุทางหลวงพี่เนาะอ่ะในนามลุงหนวดเป็นสะพานบุญตั้งหน้าให้กับทางหลวงพี่เนาะที่ว่าเป็นอยู่ทางฝั่งไทยเป็นจำพรรษาอยู่ อ่านนทบุรีแต่เนาะเนาะกะ กะทางหนวดกะขอบคุณขอบคุณเด้อที่ไว้วางใจลุงหนวด ให้ลุงหนวดเป็นสะพานบุญเอาเงินจำนวนหนึ่งเนาะไว้ทางน้องพันไอ้น้องพรขออภัย อ่าเพื่อว่าให้ไปซื้อนมซื้อหยังทางลูกเพิ่นเนาะกะขอบคุณขอบคุณเนาะให้อยู่ดีมีแรงร่ำรวยเด้อที่มีอุปถัมภ์ใจบุญใจศรัทธาที่ว่าจากสุดจากซอยคนที่ยากจนลำบากขาดแคลนเนาะก็สาธุสาธุสาธุหลวงพี่เนาะ สาม นาที
ใจลุงหลายๆเด้อขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อ
โดยโดยโดย โดยเนาะ อันนี้ไปเก็บไว้ ให้ซื้อนมเด้อบ่ให้ว่าบ่แม่นว่า อ่าทางบ้านย่าก็มอบให้เนาะทางประตูก็เคยบางประตูก็มอบให้เนาะ
เลย เลย
แต่ว่าบอกว่านมลูกบ่มีนี่บ่บ่เอาได้อเฮ็ดแบบเด้อ อืม บ่ว่าสิไปซื้อซื้อซื้อได้เด้
โอ้เมื่อย
ไปซื้อให้มีให้เป็นประโยชน์เด้อ
เลย
ประโยชน์หนึ่งมา ก็ให้เก็บไว้ เพื่อหยังเห็นว่ายกตัวอย่างลูกจะไปไข่มื้อนั้น อ่าใช้ซอยเจ้าได้
เลย
แม่นบ่ มันกะ มือตามือตีตีตาลงต้องลงต้องกันแล้ว ต้องเก็บไว้ยามฉุกเฉินยามจำเป็น กับเมื่อไรหมดเคาะขอนกันว่าบ่มีเงินในกระเป๋าอย่างน้อยก็ต้อง
เลย
เก็บไว้แน่เด้อ ลูกเป็นไข่หรือว่าตัวเป็นไข่เป็นไข่ มันก็บ่ดีคือกันแหละเพียงแต่ต้องให้มีเงิน ไว้ในกระเป๋าเพื่อว่า มันยากยามบ่มีเลยเขาจะไปกู้ไปยืมคอไป กะ บ่ได้ เนาะได้ก็ได้แบบ
เลย
อ่าเรียกว่าจังได๋พี่น้องเอ้ย ด้านเราเนอะ <laughs> เนาะก็สิว่าอย่างหนึงก็ได้อืม เนาะก็ดีใจน้องเพิ่นน้องน้องเพิ่นก็เป็นคนขยันดุมันพี่น้องเนาะก็สมควรที่ได้รับสิ่งตอบแทนเนาะพี่น้องเนาะครับมีแต่สำหรับคลิปนี้ฝนก็ตกเพราะฝนพี่น้องเลยเนาะ
เลย
ทางค่อยก็สิบ่เบิดซ้ำมันบ่แซ่บพุ่นนะ น้องๆก็ได้ซื้อครบไปทั้งน้องเพิ่นแน่น้องคนละ
ไม่แปลก
คนละอ่า คือสิบอกว่าเล่นด้วยชั่วหัวน้องๆก็บ่ฮู้นำเนาะอ่าชั่วหัวก็ได้กันเนาะอ่าคนละหัวกับน้องคือน้องพรน้องพันธุ์พี่น้องเอ้ย สามคนสาม สามสิบพันกีบเนาะสามลิตร อ่ะแต่สำหรับคลิปนี้หน่วยการใช้ขอลำได้เด้อพี่น้องเด้อกับน้องพันธุ์กับขอขอบคุณขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องที่แบบทุกผู้ทุกคนร่วมถึงผู้ใหญ่ใจดีไว้วางใจให้ทางหนวดมาดูตลอดนะครับ
เลย
อ่าถามว่าลุงหนวดว่าผิดพลาดประการใดที่ว่าบ่จบบ่งามบ่ถูกบ่ต้องขอโทษขออภัยน้องพ่อแม่พี่น้องที่เด้อทุกผู้ทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอให้อยู่ดีมีแรงและร่ำรวยเฮงปังเด้อสวัสดี